ที่จังหวัดพิจิตรวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณแหล่งน้ำบึงน้ำโจรหมู่ที่ สิบ ตำบลย่านยาว อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดพิจิตร จัดโครงการมอบพันธุ์ปลาน้ำจืดให้เกษตรกร เพื่อเพิ่มผลผลิตส่งเสริมอาชีพ และสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในจังหวัดพิจิตร โดยมีพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาจังหวัดพิจิตร ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร นำพันธุ์ปลาตะเพียนและพันธุ์ปลานวลจันทร์ จำนวน ห้าแสน ตัว มามอบให้กับเกษตรกร และผู้นำท้องถิ่นของตำบลย่านยาว และตำบลไผ่ขวาง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เพื่อนำไปเพาะเลี้ยงในแหล่งน้ำเกษตรกรเอง และนำไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่ต่างๆ ตามโครงการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำจืดเพื่อเพิ่มผลผลิต ส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ ให้แก่ประชาชนในจังหวัดพิจิตร หลังจากนั้นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรและคณะร่วมกับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาลงแหล่งน้ำบึงน้ำโจร ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเพื่อเป็นการสร้างความสมดุลทางธรรมชาติให้แก่แหล่งน้ำ ตลอดจนเป็นการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ เป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้แก่ประชาชนในจังหวัดพิจิตร
สำหรับเรื่องการ โครงการปล่อยปลาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรของเรานะครับ เป็นหนึ่งในโครงการที่จะช่วยสนับสนุนให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรของเราได้มี อาหารนะครับยามยามที่เศรษฐกิจลำบากอย่างนี้นะครับเราอย่างน้อย ก็ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วครับ เราก็ เห็นว่าเป็นโครงการที่ดี นะครับซึ่งในปีนี้เราก็จะแจกพันธุ์ปลาประมาณสัก เจ็ดล้านกว่าตัวให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับก็เชื่อว่าพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรของเราจะได้ใช้ประโยชน์ จากโครงการดีๆของอบจ.โครงการปล่อยพันธุ์ปลา ให้กับ พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรครับ
ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนำโดยพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นะครับที่ได้นำพันธุ์ปลามาแจกจ่ายให้กับพี่น้อง ชาวตำบลย่านยาวตำบลไผ่ขวางนะครับก็นับว่าเป็นประโยชน์อันสูงสุดนะครับที่มาสร้างรายได้ให้กับพี่น้อง ชาวตำบลย่านยาวและตำบลไผ่ขวางเป็นอย่างสูงนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้
ทีมข่าวอบจ.พิจิตร รายงาน